ไอ้บอกมันโม้เสียงดังไงก็เลยต้องลุก
แล้วตื่นใช่ไหม
ต้องตื่น
เราก็หลับหลับตื่นตื่นเสียงก็คนเดียว
นั่นนั่นแล้วเราตื่นโทรศัพท์ว่านั่นแหละมันเป็นแบบนั้นดิเออเกมากเลย
อาบน้ำ เขาแอบโทรศัพท์เนี่ย
เออ
โน่นเขาถ่ายรูปอยู่
เออใช่ลูกพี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 ่
โอ้ยรีบไปนะ
ลูกพี่เออถ้าลูกพี่มาขี้ใส่ห้องเลยฉันน่ะลูกพี่
รีบไปแนบ
อืมไปกลัวย่านแต่เขาจกเมียก็บอกว่าจกสองที่คนอื่นไม่ได้จกหรอกผมจกสองที่ลูกพี่สบายใจได้ก็บอกเลยทำไมเฮ้ยเราพูดกันจริงผมเคลียร์หมดเลยผมมีใครจกหรอกก็มีลูกพี่มันใช่ไปแอบดูแต่ลูกพี่แต่ลูกพี่มันใช่ไม่ได้แอบดูเขานั่งโต๊ะเขาแต่เขาไปแต่งตัวตรงนั้นเออก็เขานั่งโต๊ะมาหันหน้าไปตรงนั้นเขาแต่งตัวตรงนั้นเออก็ไม่ได้แอบดูก็นั่งโต๊ะเขาหัน
แต่งตัวตรงโต๊ะเขาพอดี
เออเขาหันหน้าไปตรงนั้น
เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้
เออ ไม่เป็นไร
ถอดเปลี่ยนถอดเปลี่ยน
เออลูกพี่ใจผ่านเลยบอกว่าผมไปดูนี่มี
เอาเดินแอบริมนู้นเลยไหมไม่กล้ามาทางนี้
เออมีใครไปทำอะไรหรือเปล่าเรียกว่าไปดูแล้วไม่มีใครจูบ
เดินแอบด้วย
เดินแอบริมนู้นเลยนะไม่กล้าริมมันนี่
อืมผมไป
อ่า
ดูแล้วไม่มีใครนี่หรอกลูกพี่ไม่มีใครจับอะไรเลยเออผมลองจับดูว่าฟองน้ำหรืออะไรผมไม่ใช่ฟองน้ำหรอกผมว่าของแท้สองนิ้วสองนิ้วผมสัมผัสได้ของแท้
จับอะไรนะ จับนม
ไม่ใช่นะโอม
อะไรอ่ะ
ดูว่าไอ้นี่
เอาฟองน้ำเขาไปทำไมอ่ะ
หน้าอกเขาน่ะเขาใส่ฟองน้ำหรืออะไรหรือเปล่า
อ๋อมึงจับนม
เสื้อเขาเสื้อเขาเขาแต่งตัวมาผมไปเช็คว่าเฮ้ยมีใคร
เช็คยังไงนะทำยังไงเช็ค
ผมไปเช็คเลย
ผมไม่เช็คว่ามีใครมาป่วนเปลี่ยนแล้วเออไม่มีผมมาบอกแล้วไม่มีนะเออผมไปเช็คที่หนึ่งที่หนึ่งสองนิ้ว
ฟองน้ำด้วยของแท้
เออ ผมเช็คแล้วว่าไม่มีใครมากล้ายุ่งออกหน้าเวทีมีใครมากล้ายุ่งผมเช็คสองนิ้วเลยว่า เออ นี่ไม่ใช่ฟองน้ำ
มาแล้ว
ของแท้
นี่เช็คเลยใส่ฟองน้ำหรือเปล่า
นี่นี่เช็คเลยนี่
เดี๋ยวไปเยี่ยมกันไปเยี่ยมไปเยี่ยมจริง
ที่ใส่ฟองน้ำด้วยของแท้
มาแล้วมาแล้ว
พ่อใหญ่อันนั่นไปโว้ยไหว้เมียเมียไห้ไปหาแม่ป่า ป้าพ่อใหญ่ไหวไปด่าเมียอย่างลูกเห็นนอนยางมาหรอ
เออ
เสียงดังไปบัด
ลุงไหวเอ้ายายทอนไปซื้ออะไรให้เขาอยู่เมื่อกี้นี่
ป้าเดินไปตาม
ป้าเดินไปตามป้าลุงไหวว่าป้านั่นพูดอะไรกับไม่รู้น่ะเขาเดิน
ก็เมื่อกี้ลืม
ด่าตาหลังไหวเลย
แสดงว่าแสดงว่าเดินไปตาม
ไม่รู้แล้วไปอยู่ไหนลุงไหวอยู่ไหน
เข้าเคลียร์เลย
ลุงไหวก็กินเหล้ากับไอ้
ก็ประตูอยู่นี่
เออ
ยายทอนไม่ซื้อของอะไรให้เขานี่
แต่ว่าลุงไหวน่ะเข้าห้องไปว่าว่า
เข้าผิดเข้าผิด
เขากำลังมี
ใช่เมื่อกี้เลย
เพื่อนแกไปพูดใครเข้าผิดก็ช่างเขาสงสัยเขาผิดเขาผิด
ยังมักยกเหล่าไป
เออแล้วเขาเข้าห้องไปลุงไหวเข้าห้องไปเขาไปด่าป้า
เออปิดไฟนอนเลย
ไม่ให้
ปิดไฟนอนเลย
อะไรอย่างเงี้ยไปไปหาป้าไม่ให้ใช้รถอะไรอย่างเงี้ยเขาว่าป้าแม่เชิญเป็นคนพูดตาไหวอ่ะว่าป้าแม่เป็นคนพูดเขาก็เลยเดินไปตาม
แม่โชคอ่ะอ๋อนี่นี่ยายทอนไปตำอ๋อ
เขาร้องไห้ไปโน่นน่ะ
ร้องไห้แล้วเมื่อกี้ก็ยังมานี่เนาะยิ้ม
นั่งกิน
มานั่งกินอยู่นี่เมื่อกี้
ถึงว่ารีบไปรีบไป
เออบอกรีบไปบอกรีบไป
เด้มาจริงเด้นั่นน่ะ
มาด่าตาไหว
มาด่าตาไหวไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เฮ้ยเอ็งดูผัวเอ็งดูดู
ไม่ต้องครับปล่อยมัน
เอาเลยป้าเดี๋ยวผมกลัวเลย
ว้า
เออป้ามาเลยป้ามาไปมันที่
ปล่อยมันปล่อยมัน
ผมบอกป้าไปไปกินเหล้ากับลูกกับหลานดีกว่าผมบอกป้าเออแฟนนี้ผมบอกป้าแล้ว
ใช่
ไอ้พวกไม้นี่เออ
แวะแวะก่อนเลย
มาแวะไปแวะตายแล้ว
เออผมบอกป้ากินเหล้า
ไหนไปซื้ออะไรไปซื้ออะไร
เออกินเถอะ
เออ
เธอเอากินเลยกินเลย
คนละ
อ่ากินเลยกันกินเลยกัน
กิน
เอาน้อยน้อยนะน้อยน้อย
เออคนละหน่อยใช่ไหม
เอาไป
เดินมาด้วยกันก็คนละหน่อย
เออนั่นแหละเสมอป้านั่นแหละลูกหลานน่ะใช่ไหมเออลูกหลานก็รู้อยู่
เปรียบเปรียบตินานหมดดิหมด
ไหนไปซื้ออะไรมาน่ะ
หมดดิหมด
ซื้ออะไร
ว่าเขาเล่นเป็นไงคิดคิดกับอย่างป้า
นี่เด้นะนมนี่
เออนั่นแหละมันแน่นอนเออ
ได้มาเลยเห็นไหม
เออ
ขาแดงเอายุ่งไว้มือดิมือดิ
เหมือนบ้านแหละป้าก็ไม่เห็นมาดูป้า
ผู้สาวมาตามคุณนะผู้สาว
อันนี้น้องสาวน้องสาวก็บอกว่าจะไปหาป้าอยู่ก็นัดกันสองทุ่ม
เออได้ได้สองทุ่ม
ก็บอกให้เชียร์ตะไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสี่ทุ่มดีกว่าสี่ทุ่มดีกว่า
โอเคโอเค
ให้เขาหลับกันหมดก่อน
เออ
เออ
ป้าอย่าไปพูดจริงดัง
พี่บอก
จูดิ
พี่บอกพี่บอกแม่มึงก็สุดยอดเลย
เอาคนไม่
แม่งโคตรตอแหลเลยไอ้
รุ่นนี้ชอบมันชอบรุ่นนี้
ไม่ตะเลเลยพูดกันผมบอกจริงๆนะถ้าคนเก่ถ้าเราไปใส่ไฟปุ๊บจะมีทะเลาะกันถ้าเราไปพูดแย่หน่อยปุ๊บพูดนี่หน่อย
อ้าวดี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 
ไปขนเป้าเป้าไฟแกจะไปไหนมันกับยาเล่นนะแล้วไปนี่
มามาใส่
โดนแต่
แข็งแก้วมา
เรื่องจริงเลยนะนะคนแก่นี่บางทีเขา เขาเขาทะเลาะกันอยู่แต่ว่า
มาจ้าแก้วมา
เราถ้าเรารู้จัก
แกโมโหมากว่าผัวด่าแกก็เลยร้องไห้ไปหา
เราไม่พูดว่าเออ เออทำใจนะเป็นไม่ยิ่งก็ด่าฉันอย่างนี้เลยนะ
อ๋อให้แค่นี้มันเคลียร์หรือเปล่า
เออว่า
เลยบอกฉันบอกว่า
ป้าเขาก็ไม่ยอมว่าเขาไปพูดตอนไหน
ถ้ามันไอ้ฝั่งนี้ก็โมโหนะ แกไปด่ามันเลย
อืมแกจะ
นี่
แกก็
ไปพูด
มีมีดเดี๋ยวไป
เลยเดิน
อะไรเนาะ
ฟันมันเลย
มาด้วยกัน
มันไม่ได้นะผิดศีลธรรมนะพอเขาอ่อนมันนะแกก็มีใหม่ดีแล้วก็เย่นู่นเย่นี่ไป
เออ
ให้มันนี่ นี่แหละ
มันไม่ใช่แย่หรอกมึงก็ไปยุยง มันไปยุยงกันนะเนี่ย
เขาจะดักกว่าเก่าหรือเปล่าก็ไม่รู้
ล็อกห้องปะเนี่ย
ไม่ได้ล็อกเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดหัวแล้ว
เหรอ
อืม
ไอ้เรื่องทั้งเรื่องเนี่ยมันไม่ได้ว่า ความคิดเห็นไม่ได้เป็นอย่างที่ที่เป็นเมื่อกี้
เออ
เออมันก็ไปแย่ธรรมดานี่แหละ
อ
เออื
ม
แล้วมาปุ๊บไอ้ที่เป็นอย่างที่มันพูดเมื่อกี้เลยเฮ้ย เป็นเมื่อกี้เลย
อืม
เจ้าเนี่ยโอ้โห
ไป ก้อยเราไม่รู้ไอ้เราก็พูดเล่นนี่เนี่ยผมเนี่ยพูดจริงปุ๊บลงมาปุ๊บว่า ผมมัน
กับยายแดงยิ่งนัวเนียนัวเนียกันตัว
เออ
ยายยายแดงยายแดง
นะยายแดงมาไงวะ
ยายแดงยายแดง
ไอ้แดง
คนรู้จักกันนับถือกัน
ไอ้แดง อยู่ไหนวะ
เลิกเลิกเลิก
กระทุ่มแบน
อยู่กระทุ่มแบน
ยายแดงอยู่กับทุ่มแดงก็แกไปส่งฉันหน้าร้านนะ
ที่เก่าที่ทำงานที่เก่า อายุสี่สิบกว่า
เซเว่นนั่นแหละ
อ๋อสี่สิบสี่สิบ
เป๊ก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 
เออ มันเป็นยังไงมันเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยดิเออ
เป๊ก
มันเป็นอะไรก็นับกันเป็นพี่เป็นน้อง
นัวเนียแล้วเมากันนัวเนีย
โน่นนี่จับมือหอมอย่างนี้เลย
อืม
ดูปี
นี่ท่า
อ๋อนี่กายแล้ว
ท่า
อ่านี่ดิ
ให้ฟัง
ท่าท่าเขาสองคน นัวเนียกินอะไรเข้าไปเนี่ย
จริงป่ะ
เฮ้ย
เอ้ยดู เงียบเลย
เฮ้ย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 
มัน
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ใช่
เฮ้ย
พูดไม่ออก
เฮ้ย
มันไม่ใช่อย่างนั้นก็เรานับถือกันเป็นพี่นะ
สนิทกัน
นี่ไม่เอาถ้วยนี่นี่
กอดกันเป็นไรถึงจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหมดนะเลยกอดกันเป็นไร
สูงอายุ
เออไม่ใช่คือว่าเรานับถือกันเป็นพี่เป็น
เย็บใส่ไหน
ในสวนนั่นแหละ
น้องนะ ผมเคยไปช่วยแกแก
ใส่ได้ปะ
ได้
ช่วยฉันเนี่ย
ล่างจ้ะ
แต่ว่าส่วนมากฉันไม่ช่วยแกแกมีปัญหาทะเลาะกัน
ส่วนมากแกช่วยฉันใช่ไหม
ดาวขันมาแล้ว
ไม่ใช่ฉัน
ลอง
ไปช่วยจริง
เดี๋ยวนะ
แกมีแฟนคนรวยนะเวลามีปัญหาฉันไม่ช่วยพวกฉันบอกเลยถ้าแกมาทะเลาะกันนะ แกก็ยิงกันตายฉันก็ตายตายหมดเลยติดคุกแกรอดไปแกก็ติดคุกแกไม่ ต่างคนต่างไปกินเหล้าเถอะว่ะ
แล้วทำไมต้องหอมมือหอมแขน
แล้วคนเราพี่น้องกันก็หอมกันผม
นัวเนียนัวเนีย
ยายกันเป็นอะไรก็หอมมือ
หอมแก้มกันพ่อเลยอ่ะ
หอมแก้มเป็นอะไรพี่พี่สาวกันพี่ชายน้องชายกันหอมแก้มคืออะไรใช่ไหม
เออเออ
เออก็หอมแก้มกัน
เขาเข้าห้องน้ำใหม่ๆก็เป็นดม
เนี่ยเอาหน้าก็ไปดมมือพ่อมอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หอมหอมหอม
จะไปหอมตรงไหน
เฮ้ย เข้าห้องน้ำออกมาหอบ
ต่าง
ไม่ว่าแบบนั้นมันไม่
เฮ้ยมันพิษมันมันไม่ใช่พิษวิสัยแล้วเขาเรียกเขาเรียกไอ้พวกนี้เขาเรียกโรคจิตวิปริต
เฮ้ยมัน มันไม่ ไม่ได้นะ wanchai เราไปเช็คคุณ
มึงจะกินกูต้อง
เป็นยังไง
เออเช็คอะไรแล้วเช็คกินกินกินตูด
ไอ้บึงมันไม่ใช่แบบนั้น
มาอะไรอยู่
เฮ้ย
อะไร
โอ้แม่งโคตรเก่าเลยวันนี้
ไปห้องน้ำเลยไปห้องมันมันไม่ใช่เลย
ไอ้คนเมาไม่รู้ว่าล่างดีหรือไม่ดีนะ
เฮ้ยไปดู ฟังเสียงรถฟังเสียงรถแจ้งแจ้งมา
พอเปิดประตูมาปุ๊บจับมือดมนี่เลย
ดูดู
เออ
อืม
โอ้สุดๆเลยมือนี่
ยอดจริง
ออกจากห้องน้ำนี่ก็ฟ้ามือมาหอมอีกเหรอ
ๆเออ
มัน
ทุกทุกวัน
ไม่กิน
ไม่ใช่
นี้ยังเป็นกันใช่ไหม
ฉันไปนะฉันไปทำงานให้ทัน
นะ พอขายออกหน้ามาปั๊บนี่คว้ามือเลยใช่ไหม
ทันแปดโมงใช่ไหมฉันก็บอกว่าเออฉันไปด้วยใช่ไหมแกไปส่งโตโต้เออฉันก็ตื่นมาไปฉันก็ไปลงแค่นั้นแหละ
เอา
ก็ขึ้นวินมอไซค์ไป
เอา
เออ
เออ
ก็ฉันรู้แค่นั้นแต่ความจริงมันออกมาอยู่เนี่ย
แค่นั้นเอง
มันไม่ใช่อันนั้น
ว่ากินเหล้าอยู่ด้วยกันเข้าห้องน้ำกันยังยังคว้ามือมาหอมเลย
มึงชอบใช่ไหมตอนออกจากห้องน้ำ
มันยังมันยังไง เออ
ทุกวันนี้เป็นอยู่ไหมล่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นลูกพี่
ว่าปั๊บเลยไหมพอขายออกจากน้ำมึงคว้ามือเลยใช่ไหม
ก็ดมดูมันเช็คคุณภาพ ลูกพี่นี่มันสามซักไส้อะไร มันไม่ใช่
ไม่กูอยากรู้ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่ไหมนิสัยเนี่ย
โอ้ลูกพี่ผม
ยังเป็นอยู่
ผมเป็นไหมผมเป็นไหมถ้าไม่จำเป็นน่ะผมเป็นไหม
เป็น
<laughs> มันมีถ้าไม่จำเป็นน่ะผมไม่มีไปใกล้หรอกเออถ้าจำเป็นน่ะเดี๋ยวผมไปเคลียร์
ถึงว่าทุกวันนี้สังเกตดูนะเห็นผู้หญิงเข้าห้องน้ำเนี่ยวิ่งไปโล่เลยนะ
เดี๋ยวเลย
เออไปดักไปดูก่อนว่ากลิ่นมันเป็นยัง้ไงบ้าง
ห้องน้ำ โอ ยมันเป็นอยังงั้นเนาะ
เออเขาเช็คคุณภาพลูกพี่นี่ไม่รู้เรื่องเลยเฮ้ยลูกพี่นี่
เช็คคุณภาพ ที่เมื่อ เหมือนเมื่อคืนจับมือมา
อืมดม
จินตลา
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 อ๋อจินตลาเหรอ
จินตลาปุลลาภ
อะไร นี่อะไรที่แคปใครเนี่ย
เอามาจะจริงจริงแค่ก็เห็นกันทุกคน
ใช่ไหมลูกพี่
มึงใส่กระเป๋าเสียไปพร้อมกูเห็น
เออ
อืมกระเป๋า
เก็บใส่กระเป๋าเสียไปหอมพร้อม
กระเป๋าเสียไม่มี
นี่
เฮ้ยเขาเช็คฟองน้ำเช็คฟองน้ำใส่ฟองน้ำ
เออว่าเช็คฟองน้ำอยู่เมื่อกี้
มาฟองน้ำเลยที่ใช่ไม่ใช่
เออน่าเห็นใจเขาเขาเช็ค
ใส่ ใส่อะไร
อืมอืม
ฟองน้ำ
โอ้ต้องโทรหาไอ้นี่แหละ
อ่ะ
โทรหาไอ้ไอ้นี่ก่อน ไอ้กฎหมายก่อน
กฎหมาย
อะไรก็ไหว
ไอ้มาแย่ง
ปวีนา
ไอ้มาแย่งคำนี่โอ้มันไม่ใช่เด้คนเอามันคนเอามัน
เมื่อกี้ยังเห็นน้อยใช่เมื่อกี้ว่าไปเช็คฟองน้ำว่า
เออ
ว่าของเขาขนาดไหนว่า
ผมเมียมาไม่ใช่หรอกผมเมียมาบอกไม่ใช่หรอก
เออ
เออไม่
ทีนี้มาบอกไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ฟองน้ำคือว่าบางคนก็มีกิริตกิลี ไม่ใช่ความจริงนะใช่ไหมเวลามันไอแดนเซอร์มันไปเปลี่ยนมันก็ใส่ปุ๊บมันใส่ค้างไว้ไอเราก็ไอเราไม่ดูอ้า ก็แบบนี้ ก็เลยแบบนี้ แล้วลูกพี่พ่อ
รอหลวงพี่มึงคงไม่ได้ออกมา
ว่านึกว่ามีเรื่องมีเรื่องนี่ไม่มีเรื่องเนี่ย
เจอสถานการณ์อย่างนั้นแหละ อืม
คนแก่อีกแล้ว
แต่คนแก่มี
เปียกเปียกเปียกมันเปียกมันสี่สิบขึ้น
เออ
มีเป๊กเป๊กอะไรเนี่ย
เป๊กเป๊กด้วย
ไอ้แล้วเราคุยเขาเข้าใจใช่ไหมพอเราไปคุยใจเออเรานับถือกันเป็นพี่เป็นน้องนะเออนี่เวลาเราเมาเขาไปอาบน้ำใหม่เวลาเขาเมาเขาก็อาบน้ำใหม่ก็จบแค่นั้น
คนเมาอาบน้ำให้คนเมา
อืม
เออ
ต่างคนต่าง
เออแล้วมันมันจะเกิดปะ
อ๋อ
แค่นั้นก็นอน
ที่ไปอาบน้ำให้กันด้วย
เออไอคนหนึ่งเตรียมน้ำ
ก็นอนใครนอนจริงนะถามเถอะ
มองอ่ะ
หนูเป็นคนอาบ
อ๋อ
พี่โรดเป็นคนหาม
เขาแบกกูเนี่ยผมเนี่ยถ้าเมา
อืม
สองรอบเลยถ้ามีรอบที่สามก็คงไม่อาบ
มึงยังพูดกูยากๆก็บอกว่าถ้ากูจะอ้วกอ้วกปึ๊บแพ้เสร็จหมดเลยพวกนั้นแถวนั้นเต็มปั๊บ
ยังดีเขาไม่โยนลงอ่างใหญ่
เหรอ
เปลี่ยนเสื้อกัน
ๆเขาบอก
คนละวัน
ตายเลย
เขาบอกอย่าจับมัน
แล้วบอกว่าจะอ้วก
กระถางจะไว้ไหมเนี่ย
ลงอ่างอยู่
กระถางนี่จะไว้โอ้นี่เจ้าปู่ผมเลยจะให้
อ่างขนาดเลย
จะเขาว่าหลวงพี่ดิหลวงพี่บูชาอย่างนี้นะ
ฮะ บูชายันมาอยู่
ผมดูเลยผมก็สอบไปหน่อยๆดอกเมื่อกี้นี่สอบไปโดนหน่อยๆเออสอบไปหน่อยไม่เป็นไรหรอก
บูชา แต่โดนเนี่ยมึงก็สอกรุดเลยนะน่ะ อืม อย่าแล้วเนี่ย
นิดหน่อยๆ
เฮงคือเก่า
อืม
พรุ่งนี้ทำงานได้ไหมเนาะเนี่ย
พรุ่งนี้เขาหกโมงนะมึง
โอ้ยเข้าถึงสองโมง
อืมเป็น
หกโมงก็เตา
ช่างช่าง
หกโมง
เปิดเตา
เฮ้ยหกโมงเด้
เป็นแล้วก็ด่าแล้วก็รับขี้เตะขี้ไหลก็ว่าไปเถอะ
ได้อยู่ มัน
ประจำเลย
ไปดูไหมล่ะไปดูส้วมไหมอืม
เก้าแปดก็ได้มัน ไม่ไหว
แล้วผมพาไปดูไปดูเลยไปนั่งด้วยผมผมขี้เตะ
ไปได้อยู่มันเมามันก็พูดพร่ำไปเงี้ยแต่เมามาแล้วก็พร่ำให้
ไม่เปื่อย
เออ
หลายอาทิตย์แล้วพอเด็ก
ลูกพี่ผมจะไปมาอะไรผมพูดความจริงใช่ไหม
ก็ใช่ความจริงก็คือพร่ำ
ใช่ไหม อืม
หมายถึงพร่ำ
คือพูด
เออ
ได้
ความดีลูกพี่ดิเรายาปลาปิ้งมาหานี่มึงไม่ต้องออกแล้วเพราะจะหยิบตังค์มึงถ้ามึงหยิบตังค์กู
อืม
เออ
ตีมึงเนี่ยนี่ใช่ไหมนะใช่ไหมไอ้ลูกน้องจนโอ้มานี่ทีไรกลัว
น่า
นี่แหละจะเอาอะไรมานี่แหละ
จะกลับ
แล้วคิด
ผมว่า
แล้วปะ
พิษหรือคิดถูกก็ไม่รู้นะถูกเรียกมา
เออว่ะ
มันเป็นแบบนี้แหละ
แต่ว่าผิดแน่ๆเลย
ไม่ ก็ดีอยู่มา
เออ
เออ
อืม ใช่ไหม
ช่วย
เอ
ช่วยกันนั่งไปจนค่ำได้นะเก่งว่ะ
อ
อ๋อ
ไปได้มั้ง
โอ้ย
นี่ก็ไปแอบมีอีอ่ะเดี๋ยวโดนนี่
เอ้าอามาแล้ว ลูกพี่มาด้วย
เขาไปอาบน้ำมา
จะไปใส่มา
หล่อเชียว
อืมจะใจดอกมือนี่
อย่าเข้าห้องผิดเด้
จักไปจกมาข้างอ้า
อาใจ อย่าเข้าห้องผิดนะบอกมันว่าเอานะ ห้ามผิดสินะ
ฉันไปเคลียร์เลย โอ้ยกินอยู่ลูกพี่กินกินเต็มที่เดี๋ยวรอเล่าหมดก่อน
เฮ้ย อ๋อเขาผมตอนนี้ผมยังตอบไม่ได้ว่าจะกินไม่กิน
เจ้ามันมีไปหาดอกก็เคลียร์กับเมียเจ้าแล้วว่าโอ้ยเล่ากับเงา
กิ๊บมีอะไรให้หมากินอ่ะข้าวเย็นมีเนี่ย
กินแล้ว
เอ้ยคนเลมาแล้วมั้งมึงเลขึ้นมือ
มันไปแล้ว
โอ้ยถึงห้องวันนี้หลับไปแล้ว
เดี๋ยวไปเรียกห้องเดี๋ยว
แย่
นี่ฉันไปเรียกเอง
ว่า
ฉันจะไปเรียก
เมื่อกี้
ไม่ได้ด่าให้มันด้วย
เรียกให้กู
เรียกใคร
เห็นหน้ามันเมื่อกี้
ด่าให้ระเบิดเลย
ได้ขี้ใส่เลยฉันเที่ยวใส่ในห้องนอนเลยมึงด่าไปเถอะกูปล่อย
อ๋อตะแล่เหรอ โดนแน่
เออกล้าแล้ว
มึง
สนใจไง
ด่าผม
อืม
กล้าด่าผม
อืม ด่าได้ว่าถ้ามึงรักผัวมึงก็รักกูขาผัวมึงก็คบกูอยู่ มึงด่ามึงด่ากูที่หมายไว้ปวง
มึงไม่เห็นเพลงนั่นนี้
เดี๋ยว อืม อืม
เขาก็ด่าผัวเขาคบแต่เพื่อนเพื่อนที่เยี่ย
อืม อืม
เออ
เขาด่าผัวเขาดิไม่พีด
อืม
คบแต่เพื่อนเฮีย
เพื่อนก็ไม่เพื่อนซัวๆเพลงน่ะนะเพลงอะไรนะเออ
อืม อืม ก็ด่าผัวดิไม่ใช่ด่าเพื่อน
โว้ยดิฉันไม่ได้ด่า
เพื่อนผมก็ร่วงขี่ใส่กระช่างเถอะ
ดิฉันด่าผัวดิฉันดิไม่ได้ด่าผู้ใดพวกคบเพื่อนกับเพื่อนที่เยี่ยเพื่อนซัวๆ
เออเออเดี๋ยว อีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวไปเรียกเลย
ทำไม จะทำไม
ก็ฉันบอกเรียกเขาอะ
อืม
คือโมง